เมรีฟาร์มสวัสดีจ้าเมรีฟาร์มสวัสดีจ้าสวัสดีลูกค้าสวัสดี เอฟ ซี น้องเมย์ทุกท่านเลยนะคะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าคิดฮอดคิดถึงยีราบโน เนาะคิดถึงเมรีฟาร์มไหมคะคิดถึงเมรีฟาร์มไหมคะอยากได้ยินเสียงแจ้วแจ้วใสๆแบบนี้ไหมจ้าพี่จ๋าวันนี้น้องเมย์เอาควายนะคะชุดหกตัวมาฝากวันนี้น้องเมย์เอาควายชุดหกตัวมาฝากพี่จ๋าเป็นแข้งขาใหญ่ๆคอหนาๆคอตันๆมีอยู่สองตัวจ้ะแล้วก็สายพันธุ์บ้านๆธรรมดาธรรมดานะคุณพี่นะแบบธรรมดาธรรมดามีอยู่สี่ตัวจ้ะพี่จ๋ายกชุดเพศเมียทั้งหมดเลยนะคะยกชุดเพศเมียทั้งหมดเลยค่ะคุณพี่สนใจนะคะอย่าลืมค่ะอย่าลืมนะคะศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า ศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า นะคะเบอร์นี้สามารถ add LINE ได้เลยนะคะเรามาดูต่อกันไปเลยนะคะ ราคาเฉลี่ยต่อตัวราคาเฉลี่ยต่อตัวนะคะคุณพี่จ๋าราคาเฉลี่ยต่อตัวอยู่ที่ตัวละ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนานๆมาทีห่างหายกันไปนานแล้วจ้าพี่จ๋าห่างหายกันไปนานแล้วใช่ไหมคิดถึงน้องเมย์กันแล้วใช่ไหม มาแล้วนะมาแล้วเด้อมาแล้วเด้อ เมรีฟาร์มรายงานตัวเหมือนเดิมจ้าคุณพี่จ๋าเมรีฟาร์มรายงานตัวเหมือนเดิมจ้าชุดนี้หกตัวราคาเฉลี่ยต่อตัวอยู่ที่ตัวละ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทส่งให้ฟรีทั่วเขตภาคอีสาน น้องเมย์ไปส่งเองนะคะไม่ต้องโอนเงินมัดจำค่ะลูกค้าจ๋าไม่ต้องโอนเงินมัดจำนะคะน้องเมย์ไปส่งเองทั่วเขตภาคอีสานเลยเงินมัดจำไม่ต้องโอนนะคะเก็บเงินหน้าบ้านเก็บเงินปลายทางชอบแล้วค่อยซื้อใช่แล้วค่อยซื้อนะคะ อายุนะคะชุดนี้อายุเจ็ดเดือนไปจนถึงหนึ่งปีควายชุดนี้เจ็ดเดือนถึงหนึ่งปีความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยเซนถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเซนนะคะลูกค้านะ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเซนนะคะควายแต่ละตัวความสูงไม่เท่ากันและก็ตัวไม่เท่ากันแต่ถ้าตัวเท่ากันนี่ราคาจะไม่ใช่แบบนี้นะคะคุณลูกค้านะมีตัวเล็กตัวใหญ่ค้ากันไปมีตัวเล็กตัวใหญ่ค้ากันไปราคา สามหมื่น สี่หมื่น เราเอามาค้ากันให้ในราคา สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทเราเอามาค้ากันให้ในราคา สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะเมรีฟาร์มตั้งอยู่ที่อำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีเมรีฟาร์มตั้งอยู่ที่อำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีจ้าลูกค้าจ๋าสนใจชุดนี้เห็นแล้วอยากได้เห็นแล้วอยากซื้อนะคะศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า ศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า ลูกควายมีแต่ตัวเมียล้วนๆนะคะอายุเจ็ดเดือนถึงหนึ่งปีมีแต่ตัวเมียล้วนๆนะคะ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่กำลังรอลูกควายสายพันธุ์พัฒนาหรือว่ายังกำลังรอแบบว่าแข้งขาดีๆแข้งขาใหญ่ๆแต่อยากได้ยกชุดราคาถูกๆเอาตัวตัวสวยตัวไม่สวยค้ากันมาได้เลยน้องเมย์อะไรประมาณนี้นะคะ น้องเมย์เอามาให้แล้วนะน้องเมย์เอามาให้แล้วนะคุณพี่นะมีตัวสวยๆอยู่สองตัวจ้าคุณพี่จ๋าลดราคาจาก สามหมื่นเก้าพัน ลดราคาจาก สามหมื่นเก้าพัน จากคุณพี่ลดราคาจากตัวละ สามหมื่นเก้าพัน เอามาเป็นเฉลี่ยใส่กันตัวละ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทเอามาเฉลี่ยใส่กัน สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทไม่ซื้อไม่ได้แล้วราคานี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะคะ จดเบอร์ไม่ทันนะคะคุณพี่นะจดเบอร์ไม่ทันเอาไปอีกรอบหนึ่ง ศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า ศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า เมรีฟาร์มอำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีจ้า สวยๆนะคะราคานี้บอกเลยว่าสวยๆนะคะมีตัวเล็กตัวจิ๋วอยู่แค่สองตัวเท่านั้นมีตัวเล็กตัวจิ๋วอยู่แค่สองตัวเท่านั้นลูกค้าจ๋า ตอนนี้อาจจะผอมแต่ไปอยู่กับลูกค้าเดี๋ยวก็ไม่ผอมนะคะเดี๋ยวก็อ้วนนะคะ อยู่กับแม่ค้าได้กินแต่มาม่าเด้ออยู่กับแม่ค้าได้กินแต่มาม่านะคะ สนใจ ศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า ส่งให้ฟรีทั่วเขตภาคอีสานชุดหกตัวนี้ น้องเมย์ส่งให้ฟรีทั่วเขตอีสานจ้าคุณพี่จ๋า หรือว่าจะเป็นพี่ๆอยู่ภาคเหนือนะคะหรือว่าจะเป็นพี่ๆ เอฟ ซี อยู่ภาคเหนือนะคะน้องเมย์ก็ส่งให้เหมือนกันนะคะน้องเมย์ไปส่งเองนะคะถ้าไม่ไกลจนเกินไปน้องเมย์ไปส่งให้เองถ้าไม่ไกลจนเกินไปแต่ถามว่าภาคเหนือมีค่าขนส่งไหมมีแน่นอนแต่ค่าขนส่งรับรองนะคะค่าขนส่งจากเมรีฟาร์มถูกกว่า รถขนวัวทั่วไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยจ้ะคุณพี่น้องเมย์ช่วยออกนะคะน้องเมย์ช่วยออกค่าขนส่งให้นะคะแบ่งกันคนละครึ่งไปเลยสมมุติว่าค่าขนส่ง อ่าถ้าเราจ้างรถขนส่งนะคะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน น้องเมย์ช่วยออกครึ่งหนึ่งนะคะน้องเมย์ช่วยออกครึ่งหนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะประมาณนั้นนะคะจะให้ช่วยออกทั้งหมดเลยเป็นไปไม่ได้นะคะ ให้ดูตูดดูท้ายเลยจ้ะคุณพี่จ๋าให้ดูตูดดูท้ายได้เลยนะคะ ชอบก็ซื้อไม่ชอบไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องเมย์ด้วยนะคะ กินหญ้ากินฟางเก่งนะจ๊ะกินหญ้ากินฟางเก่งนะจ๊ะควายชุดนี้นะคะสวยๆเลยราคาสวยๆนะคะคนขายก็สวยควายก็สวยราคาก็ถูกถูกค่ะลูกค้าจ๋า สำหรับวันนี้น้องเมย์ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าเจอกันใหม่ไรหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า